สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Be Ready สี่จุดศูนย์ รอบรู้เรื่องเทคโนโลยีกับดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ชีวิตของคนเราค่ะแน่นอนซีมั่นใจว่าเราเรียนรู้ไปได้ตลอดทั้งชีวิต แต่ในยุคนี้เรากำลังเข้าสู่ยุค Thailand สี่จุดศูนย์ ที่รอบๆตัวเรามีแต่เรื่องของเทคโนโลยี ในวันนี้ค่ะ เรามาดูว่าการศึกษาในยุคของ สี่จุดศูนย์ จะเป็นยังไงบ้าง คำถามที่หนึ่งซีรู้นะ หลายคนยังสงสัยอยู่เลยว่าแล้ว Thailand สี่จุดศูนย์ เกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาเรายังไงคะ แม้จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนไทยทั้งประเทศให้เกิดความไฮเทคขึ้นมาเนี่ยซีว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แน่นอนเราต้องเริ่มต้นจากระบบการศึกษาอย่างแรกเลยค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติของบุคลากรอย่างเช่นครูอาจารย์ ต้องให้เกิดความทันสมัย และก็รู้เท่าทันเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ และข้อสอง สื่อการเรียนรู้ก็ต้องไฮเทคมากยิ่งขึ้นเหมาะกับยุคสมัย เด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่ใช้เป็นนะคะ ต้องรู้จักใช้ให้ดีค่ะ คำถามที่สอง แล้วเรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการศึกษา สี่จุดศูนย์ มาสอนบ้างไหมคะ จะว่าไปแล้วมีนะคะ แต่ยังไม่มาก เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การศึกษายุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ ผู้นำประเทศเราก็พยายามวางแผนที่จะนำผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเฉพาะทางเนี่ยมาช่วยในการวางรากฐานของระบบการศึกษาในแบบ สี่จุดศูนย์ ค่ะ เอาเป็นว่าอยู่ในขั้นตอนการวางแผนกันละกัน ข้อที่สาม แล้วตอนนี้มีให้เรียนบ้างแล้วหรือยัง เราเรียกโครงการนี้ว่า MOOC M O O C Massive Open Online Course ซึ่งจริงๆ แล้วก็มีสถาบันการศึกษาชั้นนำของเมืองไทยเอาคอร์สหรือหลักสูตรออนไลน์เนี่ยเข้าไปใส่แล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์หรือมอเกษตร รวมไปถึงมหาวิทยาลัยอื่นๆ ให้คุณไป search คำว่ามหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยค่ะ คอร์สออกมาเพียบเลย และคำถามข้อที่สี่ข้อสุดท้าย ถ้าไม่รู้ถึงกับเสี่ยงตกงานจริงเหรอคะ ข้อนี้สิขอยืมคำพูดแจ็คหม่ามาพูดแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยคอมจะเริ่มต้นทำงานแทนคนได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และถ้าคนไม่ปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยหรือมีทักษะใหม่ๆ แน่นอนอาจจะมีอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นและมีหลากหลายอาชีพที่จบลง ขอสองอย่างค่ะ อัปเดตให้ตัวเอง High Tech in Trend เข้าไว้ และที่สำคัญข้อที่สอง อัปเดตให้ตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์เข้าไว้ค่ะเซีย สี่จุดศูนย์ แล้วนะ แล้วคุณล่ะ สี่จุดศูนย์ หรือยัง ถ้ายังมาติดตาม Be Ready สี่จุดศูนย์ กับซีนะคะ รอบรู้เรื่องเทคโนโลยี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ